วันนี้พี่ขามทำอะไรคะ พ่อคุณน้านะคะคุณน้าทำอะไรคะคุณน้า พ่อคุณน้าตัดคลิป
เข้าน้าเหรอลูก
พ่อคุณน้าตัดคลิป
คุณน้าตัด
นะตัดพี่หล่อๆนะ ไอที่พี่แบบว่าทำตัวไม่น่ารักนะตัดออกนะคัดเลยนะนะ
แต่ตอนนี้พี่หล่อมากเลยนะขอเก็บรูปพี่หน่อย
พี่หล่อนะฮะดูนาดิตอนนี้นะกำลังถ่าย ตัดคลิปอยู่ ตัดคลิป พี่มะขามนะคะ พี่มะขามทำอะไรเอ่ยนอนเล่นนอนเล่นเฉยๆชิวๆเลย ให้นาถ่ายรูป
เก็บ เก็บ
พี่ขามทำอะไร
เอานะฮาร์ดเมื่อไหร่นะจะตัดคลิปเสร็จฮาร์ด พี่รอชมผลงานอยู่
หรือ โอ้นาช้านาช้า
วันนี้ พี่ก็เป็นนักแสดงให้นะเต็มที่แล้วนะ
วันนี้พี่แสดงอะไรพี่แสดงเก่งนะวันนี้ ซ่อนขาซ่อนขา
แสดงการเล่นน้ำฝน
แสดงการเล่นน้ำฝนนะ ดูสิไก่ย่างถูกเผาอีกแล้ว ซ่อนขาอีกชอบเลยนะขาขวานี่เก็บซ่อนเก่ง
โอ้ยทำไมมันง่วงอย่างเงี้ยแม่
มันง่วงอะสิก็แม่พาไปเดินเล่นมาแล
พี่ว่ามันง่วงอ่ะแม่
้ว พี่ขอนอนก่อนนะแม่นะ อ่ะเดี๋ยวแม่ปักออกให้ไกลๆเลยลูก
เอาปลั๊กไฟออกหน่อยนะแม่นะ
นอนเหรอ ขำหล่อไหมครับ ขำหล่อไหมครับ นะปิดทีวีหนีแล้ว นะปิดทีวีหนีแล้วนะ
ไม่ให้ขังอยู่หรอก
นะไม่ให้ขำดูทีวีเหรอ โอ้
รักหลานเนี่ยหลานมาแย่งพัดลมแย่ง
นะอย่ามาแกล้งแม่นะอย่ามาแกล้งแม่แหละแกล้งแม่ ดูหน้าเด็กแกล้งแม่ดูหน้าดูหน้าชี้อุ้ยดูหน้าชี้มันน่ารักขนาดไหนเนี่ย เก็บหูเอาขาก่อน นะขอมือแม่หน่อยไม่ให้ ให้ไหม แม่ครับ แม่ครับ แม่รักลูกนะลูกลูก รู้ไหม ลูกก็ห้ามดื้อเข้าใจไหมแม่ครับค่ะไม่ได้ดื้อที่ทุกคนฟ้องอ่ะไม่เป็นความจริงเลยตาฟ้องก็ไม่จริงนะฟ้องก็ไม่จริงยายฟ้องก็ไม่มีความจริงเลยทุกคนใส่ร้ายขาหมดเลยค่ะไม่ได้ดื้อ แม่ดูหน้าก่อนแม่ดูหน้าก่อนดูแววตาขำก่อนขำดื้อจริงเหรอ
ตาไม่มีคำจะบรรยายเลยนะ
<laughs> ดูแววตาดูแววตา แม่ว่าขำดื้อเหรอ ขามไม่ได้ดื้อนะแม่นะดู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  หลบสายตาหลบตาก่อน <laughs> หลบตาหลบตา แม่ครับขามเป็นเด็กดี ขามเป็นเด็กดีจริงๆนะ <laughs> วันหลายอ่ะ ใครๆก็โทรไปฟ้องแม่อ้วนหลายอ่ะว่าอ้วนหลายอ่ะ ไม่จริงขามไม่ดื้อขามไม่เคยเล่นน้ำฝน เนี่ยเอาแม่เอามาจากไหนไม่ใส่ความ น้าใส่ความเปล่ามีหลักฐานเปล่า
น้ามีหลักฐาน
<laughs> มีหลักฐานเปล่าว่าขามเล่นน้ำอ่ะ
น้ามีหลักฐาน
มีหลักฐานเปล่า ไม่เชื่อเหรอแม่ไม่เชื่อนะ
น้ามีหลักฐาน
ไม่ต้องไม่เชื่อนะ
ไปทำอะไรมา ทำไมทำแบบนี้ล่ะเนี่ยเปียกหมดเลยลูก เดี๋ยวน้าไปหาผ้าเช็ดตัวก่อน โอ้ยผ้าเช็ดตัวขามอยู่ไหนเนี่ย ทุกคนดูเด็กค่ะ ฝนตกแรงนะแอบไปเล่นน้ำฝนมานะคะ หมาขามดื้อหรือเปล่าเนี่ยไปเล่นน้ำฝนมาเหรอ ขอโทษก่อน ทำผิดหรือเปล่า ฮะ ดูนะคะให้มือนะคะ ไปเล่นน้ำฝนทำไม ไปเล่นน้ำฝนทำไมเปียกหมดแล้ว หื เดี๋ยวนะไปหาผ้ามาเช็ดให้ก่อน เดี๋ยวนะไปเอาผ้ามาเช็ดให้ก่อน รอแป๊บนึงนะ
พี่ขาม
ถ้าไม่เชื่อขำจะแง้ม <laughs> ถ้าไม่เชื่อขำจะแง้มนี่ไงแม่ขำแง้มแล้วโอ้โห พ่อ <laughs> แม่ขำรักแม่นะ แม่ขำรักแม่นะ ดูจากสภาพเสื้อแม่แล้ว เสื้อแม่แล้วโอ้ยดูลูกโอ้รอบตัวเลยเด้อ เสื้อและกางเกงดูสิใครเป็นคนทำ <laughs> มะขามหรือเปล่ามะขามไม่น่ารักหรือเปล่านี่ดู คาหนังคาเขา นะเดี๋ยวเหยียบนะโอ้โหเหยียบนะไปอีกโอ้ยตายตายตาย เซ็นเซอร์เลยเซ็นเซอร์เลย เหยียบนะเอา แกล้งนะอีกเอาดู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 แกล้งแม่อีก ขำไม่ดื้อเอาขำนั่งเฉยๆเอาขำนั่งเฉยๆโอ้แม่ครับขำไม่ดื้อครับ ขำโอ้มือดำอีกโอ้ร้ายอ่ะวันนี้ทำอะไรมั่งฮะ
ทำอะไรมา
มาทำอะไร
มาเล่นกับพี่ขามแป๊บหนึ่ง
อาบน้ำยังเนี่ยอาบน้ำยัง
อาบแล้ว
เล่นกับพี่ขามนะ โอ้ย ท่าดูกันหรือเปล่าเราเนี่ยเราท่าดูกันนะเนี่ยเราท่าดูกันนะ พี่ขามตัวใหญ่กว่าพี่เมฆแล้วเด้อ ไงพี่ น่ะเห็นไหมแอบแง้มพี่เมฆด้วย พี่เมฆอย่าไปนะ ให้ขามแง้มก่อน <laughs> เพื่อนที่ของเขา น้องง่วงแล้วน้องง่วงน้องจะสลีปแล้ว โอ้ ไม่ครับพี่เมฆมากวนขามหรือเปล่าครับ ไม่นะพี่เมฆมาเล่นด้วยหยอกหยอก
มาเล่นกับน้องก่อนนอนเหรอลูก
กับน้องก่อนนอนเนี่ยอาบน้ำสระผมมาแล้วหนึ่งหล่อเลย
บุย
บุยบุย
น้องง่วงแล้วหรือเปล่า
น้องง่วง วันนี้ป้าไป พาน้องไปเที่ยวมาสองคนนะพี่เมฆไม่ได้ไปด้วยเลย <laughs> เนี่ยคาปากเลยแง้มพี่เมฆอยู่ จะแซ่บ
ทำไมพี่เมฆถึงหน้าหมันเคี้ยวจังนะ ถามชักอยากจะแง้มพี่เมฆซะละสิ
ขามเด็กลองแง้มดู
ถามของแง้มหน่อยได้ไหมพี่เมฆ ถามมันเคี้ยวพี่เมฆเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่
น่ะน่ะน่ะพี่ขามอ่ะ
กินหน้าเหรอ กับข้าวหูตั้ง
<laughs> เสียงพัดลมนะ อุ๋ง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  ขำกับพี่เมฆใครหล่อกว่ากันครับ แม่ว่าขำกับพี่เมฆใครหล่อกว่ากัน
อุ้ยแม่ว่ามีสูสีอ่ะ
สูสีนะ แต่ไซส์ล่ะใครไซส์ใหญ่กว่ากันละ
โอ้ยมี รู้สึกว่าจะเริ่มมีคนแซงพี่เมฆอ่ะ
พี่เมฆสูงกว่าหรือว่าไป
พี่เมฆเริ่มยืดแล้วอ่ะพี่ขามเริ่มเขาเรียกอะไรนะ เริ่มยืดข้างอ่ะ
<laughs> พี่ขามออกข้างเหรอลูกเราอะ
<laughs> เอ้ย
ตะมุตะมีนะ
โมมีโมมี
นอนละนอนละนอนค่ะ ป้าหูลู ป้าหูลูของใครเอ่ยของแม่เปล่า
นี่ค่ะพ่อหูลูก
ป้าหูลู
ยิ้มเลยถามยิ้ม
ยิ้มเลยนะคำยิ้ม คำน่ารักตะมุตะมิฮะ
ยิ้ม ยิ้ม
คำยิ้ม
ยิ้ม
เสียงพัดลมอีกแล้ว เสียงพัดลมอีกแล้ว
พ่อหูรู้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  ถามชอบ
ผมชอบ
แก้มย้วยเลย
แก้มยุ้ยเลย เสียงพัดลมร่วมกันเราอ่ะ
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ